ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 343 วิชากับทาสรับใช้ 3 กลางดึกยามโฉ12 นาทีคฤหาสน์ตระกูลเฟย ด้านในห้องเก็บของสะสมที่มัดโซ่อักขระสีทองเข้มไว้หลายชั้นของสะสมหลายชิ้นกองระเกระกะอยู่บนพื้นและบนชั้นวาง พรมบนพื้นมากกว่าครึ่งมีรอยที่เคยถูกไฟไหม้ ส่วนที่เหลือเปื้อนสีขาวอมเทาไม่ทราบว่าเป็นสิ่งใด ด้านในและด้านนอกห้องเงียบสงัดข้างๆบ่อน้ำด้านนอกมีกระโจมเล็กๆตั้งอยู่มีเสียงหายใจอย่างราบเรียบของยามเฝ้าระวังคล้ายกับกำลังหลับอยู่ เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย ทันใดนั้นก็มีเสียงเหมือนกระแสไฟฟ้าดังมาจากด้านในห้องเบาๆอากาศในห้องเก็บของสะสมบิดเบี้ยวและหมุนวนด้วยความเร็วสูงกลายเป็นวังวนขนาดเท่ากำปั้นกลุ่มหนึ่ง สีดำจุดหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นกลางวังวน สู้ จุดสีดำขยายใหญ่ขึ้นอย่างฉับพลันแล้วกลายเป็นเงาคนสูงใหญ่ที่ทั่วทั้งตัวเป็นควันสีดำ จุดเชื่อมนี้ถูกทำลายแล้วหรือเงาคนมองไปที่ตำแหน่งของคันช่องที่ถูกทำลาย ร่างกายของเงาคนคล้ายไม่เสถียรถึงขีดสุดบิดเบี้ยวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับภาพในโทรทัศน์ที่สัญญาณไม่ดี ที่นี่คืออาณาเขตของสำนักพันอาทิตย์เจ้าไม่ควรรีบร้อนแบบนี้เงาคนที่ผอมกว่าอีกสายหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามาในห้องจากด้านหลัง ข้ารู้ข้าก็นึกว่าที่นี่สมควรยังมีจุดเชื่อมอีกจุดหนึ่งเงาคนสูงใหญ่กล่าวเสียงทุ้มเสียงของเขารวมตัวเหมือนกับการสั่นสะเทือนชนิดหนึ่งทั้งเหมือนกับเสียงหึ่งหึ่งของผึ้งจำนวนน้อยมากภาษาที่ใช้ไม่ใช่ภาษาทางการของต้าอินแต่เหมือนกับภาษาอีกแบบหนึ่งและภาษานี้ก็คล้ายกับมีผลส่งสัญญาณโดยตรงไม่ต้องเข้าใจภาษาก็สามารถเข้าใจความหมายได้ จุดเชื่อมพังทลายแล้วประเดี๋ยวกลับไปซื้อที่สำนักไตรอริยะก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องเอาตัวมาเสี่ยงเงาคนผอมบางกล่าวเสียงแผ่วต่ำไม่ข้าแค่อยากมาเห็นด้วยตัวเองว่าใครเป็นคนทำลายแผนการของข้าเงาคนสูงใหญ่อธิบาย เป็นเด็กน้อยสาขาย่อยของสำนักพันอาทิตย์ที่โชคดีคนหนึ่งเท่านั้นก็แค่เรื่องบังเอิญถ้าเจ้าอยากแก้แค้นจะเผยร่องรอยมากเกินไปไม่คุ้มสำหรับพันธมิตร เงาคนสูงใหญ่เงียบเสียงลง ถูกแล้วข้าจะหาจุดเชื่อมใหม่แทน ทั้งสองมองชิ้นส่วนคันช่องพร้อมกันต่างก็ไม่พูดอะไรอีก ลู่เซิ่งค่อยๆกวาดตามองชั้นหนังสือขนาดมหึมาวิชาจริงแท้ทั้งหมดแบ่งเป็น5ประเภทใหญ่ได้แก่วิชาเดินลมปราณเคล็ดจริงแท้วิชาพิสดารทักษะนอกและวิชาลับ ความจริงแล้ว5ประเภทใหญ่นี้แบ่งตามประสิทธิผลของปราณจริงแท้ วิชาเดินลมปราณใช้เสริมความแข็งแกร่งให้ปราณจริงแท้และยกระดับปราณจริงแท้อย่างต่อเนื่องแต่ไม่สนใจกายเนื้อ เคล็ดจริงแท้คือยกระดับปราณจริงแท้กับกายเนื้อพร้อมกัน วิชาพิสดารฝึกฝนกายเนื้อเป็นหลัก ปราณจริงแท้เพียงแค่ช่วยเสริมกายเนื้อเท่านั้น ทักษะนอกคือปราณจริงแท้อันสุดโต่งที่เน้นพลังฆ่าฟันกับพลังทำลายล้างในการต่อสู้จริง วิชาลับเป็นทักษะลับที่พิเศษและหายากซึ่งใช้โคจรปราณจริงแท้มักสิ้นเปลืองพลังมหาศาลทำร้ายคนอื่นและทำร้ายตัวเอง ลู่เซิ่งกวาดมองไปเทียบกับชนิดอื่นๆแล้วเขาให้ความสนใจเคล็ดจริงแท้หรือก็คือการยกระดับปราณจริงแท้กับกายเนื้อในเวลาเดียวกันมากกว่า ทว่าเคล็ดจริงแท้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดวิชาจริงแท้ประเภทนี้ถ้าไม่ธรรมดาถึงขีดสุดก็เก่งกาจรอบด้านต้องใช้พรสวรรค์มากที่สุดแถมทรัพยากรกับเวลาที่ต้องใช้ก็มากมายถึงขีดสุดเช่นกัน เขาเลือกอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็หยิบเคล็ดจริงแท้ที่ใช้ฝึกไฟใต้ดินออกมา เคล็ดหลอมแกนกลางโลก เป็นเคล็ดจริงแท้ที่มีทั้งหมด 9 ขอบเขตระดับที่ 9 ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดถึงขั้นสามารถควบคุมอานุภาพอันแข็งแกร่งของหินหนืดกับไฟใต้ดินได้และขอแค่ยืนอยู่บนพื้นก็จะควบคุมไฟใต้ดินได้อย่างต่อเนื่องมีอานุภาพแข็งกล้าเป็นอย่างยิ่ง เหตุใดศิษย์น้องลู่จึงเลือกเคล็ดจริงแท้วิชานี้เล่าอวินว่านเฟยไม่ทราบว่าขยับเข้ามาใกล้ตอนไหนมองดูตำราเคล็ดจริงแท้ในมือลู่เซิงด้วยความแปลกใจอยู่บ้าง ต่อให้เคล็ดหลอมแกนกลางโลกจะอยู่ในหมวดเคล็ดจริงแท้แต่ก็อยู่ในระดับธรรมดาธรรมดาการหลอมกายแย่ยิ่งกว่าเคล็ดหยกม่วงปีกสวรรค์เสียอีกแม้แต่ปราณจริงแท้ก็ยังสู้เคล็ดแสงรุ้งดุจห้วงฝันที่อยู่ท้ายๆของระดับกลางไม่ได้ศักยภาพและฉากหลังเองก็ไม่แข็งแกร่งจุดเด่นเพียงหนึ่งเดียวคือสามารถควบคุมไฟใต้ดินได้อย่างต่อเนื่องงอหลังฝึกสำเร็จแถมต้องเก็บออมพลังพลานของตัวเองไว้สำหรับใช้เป็นจำนวนมากอวินว่านเฟยเว้นเล็กน้อยแล้วพูดต่อทอว่าหลังจากฝึกฝนระดับสูงสุดของเคล็ดจริงแท้นี้สำเร็จพลังทำลายล้างจะเทียบเท่ากับจุดสูงสุดของระดับปฐมปฐพีทว่าจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเป็น2 เท่าของเคล็ดจริงแท้วิชาอื่น ลู่เซิ่งเข้าใจว่านางหมายความว่าอะไรหลักๆคือต้องการเตือนเขาว่าเคล็ดจริงแท้นี้ไม่คุ้มค่าแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญไม่ใช่เรื่องพวกนี้หากเป็นพลังงานไฟใต้ดินที่ต่อเนื่องไม่ขาดสายกับการที่ไม่สนใจสภาพแวดล้อมในการฝึกฝนของเคล็ดจริงแท้นี้ เคล็ดจริงแท้วิชาอื่นๆส่วนใหญ่ต้องมีสภาพแวดล้อมกับเงื่อนไขที่เข้มงวดมากมายทั้งยังต้องใช้ทรัพยากรล้ำค่าหลากหลายชนิดมีแต่เคล็ดจริงแท้วิชานี้เท่านั้นที่ไม่ต้องใช้ของหายากนอกจากความที่มันฝึกยากและธรรมดาแล้วที่เหลือล้วนไม่มีจุดด้อยที่เด่นชัดแต่อย่างไร ไม่เป็นไรข้าเลือกดีแล้วเอาวิชานี้นี่แหละ ถึงอย่างไรก็เป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นลู่เซิ่งกล่าวด้วยรอยยิ้ม พูดถูกต้องอาจารย์ของศิษย์น้องเป็นท่านผู้นั้นเรื่องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องให้ข้าเตือนหรอกอวินว่านเฟยยิ้ม ลู่เซิ่งย้ายหนังสือสูงเท่าหนึ่งคนครึ่งออกมาจากช่องแล้วพลิกเปิดไปหน้าแรกเบาๆตรงกลางกระดาษที่ขาวสะอาดประทับลวดลายรูปภาพที่เหมือนกับดอกเหมยอันชัดเจนเอาไว้ดอกไม้นี้เป็นสีทองอ่อน ลู่เซิ่งยื่นมือออกมาทาบบนลวดลายภายใต้การชี้แนะจากอวินว่านเฟย สู้ หลังจากเกิดเสียงดังเบาๆเขาก็ยกมือขึ้นมามองฝ่ามือตัวเองบนฝ่ามือมีรูปภาพอักขระที่เล็กละเอียดในลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าประทับอยู่ ด้านบนสุดของภาพอักขระมีตัวหนังสือเล็กกระจิริตเขียนอย่างชัดเจนว่าเคล็ดหลอมแกนกลางโลก นี่คือค่ายกลถ่ายทอดบนตำราลับของสำนักพันอาทิตย์ในเขตจันทราศาสตร์ที่ซื้อมาจากสำนักระดับบนตำราทุกเล่มสามารถประทับรอยตราของมันไว้บนร่างผู้อื่นได้เอง ตราของตำรานี้จะคงอยู่5 วันแม้ว่าจะเป็นแค่ตราที่เหมือนกับแสงสว่างแต่เมื่อพิจารณาให้ดีจะเห็นเนื้อหาด้านบนทั้งยังสามารถพลิกหน้าผ่านความคิดได้ ลู่เซิ่งเก็บตำรากลับไปบนชั้น ศิษย์น้องไปด้วยกันหรือไม่ข้าจะพาเจ้าไปชมของดีใหม่ล่าสุดอวินว่านเฟยพูดพลางยิ้มแย้ม ศิษย์พี่ต้องให้ส่วนลดหน่อยแล้วลู่เซิ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มเช่นกันตอนนี้เขามีเงินไม่เยอะเป็นเงินเดือน 2-3 เดือนที่สำนักมอบให้สิ่งที่มีเยอะหน่อยคือเงินเดือนที่เพิ่งได้ตอนกลายเป็นศิษย์จริงแท้มี50ทองคำมารบวกกับมุกบุปผาม่วงที่เป็นของขวัญชดเชยของตระกูลซ่งซึ่งได้มาเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อแลกเปลี่ยนเป็นทองคำมารจะมีแค่150ตำลึงเท่านั้นสำหรับคนธรรมดาแล้วเงินแค่นี้เป็นจำนวนที่ไม่อาจนึกจินตนาการแต่สำหรับระดับอย่างพวกเขาถือว่าธรรมดา ศิษย์น้องไม่ต้องห่วงด้วยชื่อเสียงและสถานะของเจ้าติดค้างสักหลายพันทองคำมารก็ไม่เป็นอันใดรอไปถึงจังหวัดไร้เหมันค่อยคืนก็ยังไม่สายพวกเราตระกูลอวินมีสาขาในจังหวัดไร้เหมันเหมือนกันอวินว่านเฟยอธิบายอย่างยิ้มแย้ม ตระกูลได้ประเมินลู่เซิ่งไว้แล้วเดิมทีประเมินไว้ที่ระดับ2แต่หลังกลายเป็นศิษย์ของท่านผู้นั้นก็เลื่อนขั้นเป็นระดับพิเศษทันทีเหนือกว่าระดับหนึ่งของผู้อาวุโสธรรมดาเสียอีก หมายความว่าในสายตาของตระกูลอวินลู่เซิ่งที่ตอนนี้เพิ่งแสดงพลังในขั้นต่ำของระดับพันธนาการเป็นที่นิยมและมีตำแหน่งสูงกว่าผู้อาวุโสในระดับปฐมปฐพีของสาขาย่อยเสียอีก เช่นนี้ต้องขอขอบคุณศิษย์พี่มากๆแล้วลู่เซิ่งพยักหน้าแสดงออกว่าเข้าใจเจตนาของอีกฝ่าย ทั้งสองร่วมทางกันออกจากชั้นหนังสือแล้วกลับไปตามเส้นทางเดิมขณะอยู่บนระเบียงที่สูงใหญ่และโล่งกว้างอวินว่านเฟยได้เล่าสถานการณ์ทางด้านจังหวัดไร้เหมันให้ลู่เซิ่งฟัง ในฐานะศิษย์จริงแท้ของสาขาย่อยบวกกับเป็นศิษย์ของท่านผู้นั้นลู่เซิ่งจึงได้รับสถานะศิษย์จริงแท้ระดับจังหวัดได้ตั้งแต่แรก ในฐานะศิษย์จริงแท้เส้นทางและสถานที่ที่ใช้หาทองคำมารมีอยู่มากมาย เทียบกับภารกิจเข่นฆ่ากับซากเดนทัพมารการบุกเบิกโลกภายนอกหรือการรับภารกิจตรวจสอบส่วนหนึ่งแล้วถ้าหากมีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งเช่นสลักอักขระค่ายกลหลอมกลั่นโอสถหรือของขลังล้วนหาทองคำมารได้มากมาย นี่ใกล้เคียงกับผู้บำเพ็ญเพียรในนิยายเลยไม่ใช่หรือลู่เซิ่งได้ยินก็รู้สึกผิดปกติเล็กน้อยกลั่นโอสถวาดอักขระสลักค่ายกลสร้างของขลังนี่เป็นแบบแผนของโลกแห่งเซียนโดยสมบูรณ์แล้ว แน่นอนว่าพวกเราแตกต่างกับเซียนในนิยายพิสดารเหล่านั้นตรงที่ถ้าไม่มีสายเลือดก็ไม่มีสิทธิ์เข้าสำนักนอกจากนั้นอวินว่านเฟยยิ้มรอเจ้าไปถึงทางนั้นก็จะรู้เอง ทั้งสองออกจากอารามอย่างรวดเร็วก่อนจะห่อตะบึงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นระยะทางหลายสิบลี้ไม่นานก็มาถึงหุบเขาสีเขียวที่วิหกส่งเสียงร้องบุปผาส่งกลิ่นหอมแห่งหนึ่ง รูปปั้นรูปคังคกสีทองสูงหลายมีสองตัววางอยู่ตรงทางเข้าเส้นทางหุบเขาเมฆสีเขียวลอยอยู่ด้านบนลู่เซิ่งยืนอยู่ด้านหน้าประตูหุบเขาสามารถมองเห็นเสาควันสีเขียวหลายกลุ่มที่ลอยขึ้นมามากมายจากด้านในได้ ท่านบอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอนหนูด้านในหุบเขามีบุรุษสวมเสื้อคลุมสีเขียวหลายคนเร่งรุดออกมาแล้วคุกเข่าคำนับอวินว่านเฟยอยู่ไกลๆข้าพาแขกมาพวกเจ้าจงไปเตรียมสินค้าอวินว่านเฟยใช้มือหนึ่งทำท่ามุทรา ฟู่ฟู่ ทันใดนั้นคางคกสองตัวตรงปากทางเข้าหุบเขาก็อ้าปากพ่นควันสีฟ้าสองสายออกมา ควันสีฟ้าครอบคลุมลู่เซิงอย่างรวดเร็วทำให้ตรงหน้าเขาพร่ามัวครู่ต่อมาเมื่อควันสีฟ้าสลายไปภาพตรงหน้าลู่เซิงก็เปลี่ยนไปโดยสมบูรณ์ เขายืนอยู่ในห้องศิลาทรงกลมที่ไม่ใหญ่กับอวินว่านเฟยตามลำพัง ด้านข้างห้องศิลาหรือตรงหน้าพวกเขามีเส้นทางเส้นหนึ่งไข่มุกที่แขวนไว้สองฟากข้างด้านในทางเชื่อมอันมืดมิดกำลังส่องแสงไข่มุกแสงนั้นไม่รู้ว่าเป็นสิ่งใดแสงสว่างสีขาวบริสุทธิ์ที่ปล่อยออกมาเหมือนกับคบเพลิง เชิญนั่งอวินว่านเฟยผายมือให้ลู่เซิง ทั้งสองค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ด้านหลัง ที่นี่เป็นห้องลับใต้ดินที่ตระกูลอวินของข้าสร้างขึ้นออกแบบไว้ให้แขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะไม่ต้องกลัวว่าความลับใดๆจะรั่วไหลออกไปเมื่ออยู่ที่นี่แขกทุกคนจะสามารถพูดความต้องการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจตนเองออกมาได้โดยไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเป็นความต้องการแบบไหนพวกเราจะพยายามตอบสนองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ขอแค่มีทองคำมันมากพอทุกอย่างก็ไม่ใช่ปัญหานางเอ่ยด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม ลู่เซิงกระจ่างแจ้งในพริบตากล้ากล่าวคำพูดแบบนี้ออกมาดูเหมือนขุมกำลังที่ยืนอยู่เบื้องหลังตระกูลอวินจะต้องน่ากลัวถึงขีดสุดแน่ ไม่แน่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับสามตระกูลใหญ่ถึงอย่างไรผู้ที่มีทาสรับใช้มากที่สุดก็คือทางการของต้าอิน ยอดเยี่ยมโดยแท้ลู่เซิงพยักหน้า ยกชาอวินว่านเฟยปรบมือ จากนั้นก็มีผึ้งหน้าคนกระพือปีกบินหึ่งๆออกมาจากทางเชื่อมแล้ววางน้ำชากับขนมในมือลงให้ทั้งสอง ลู่เซิงเพิ่งเจอผึ้งหน้าคนเป็นครั้งแรก สิ่งมีชีวิตชนิดนี้หากยืดตัวตรงจะสูงเท่าหนึ่งคนครึ่งศีรษะเป็นสตรีเลโฉมร่างกายเป็นผึ้งขนาดยักษ์ย้ายซึ่งมีลวดลายสีเหลืองสลับดำปีกที่อยู่ด้านหลังกระพือด้วยความเร็วสูงเท้าไม่แตะพื้นท่าทางเคารพเชื่อฟัง หลังจากยกชามาแล้วผึ้งหน้าคนสองตัวก็ลอยอยู่ด้านหลังคนทั้งสอง แปะแปะอวินว่านเฟยปรบมือเบาๆอีกรอบ หนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีที่เปลือยกายล่อนจ้อนค่อยๆเดินออกมาจากในทางเชื่อมไม่ว่าจะเป็นหุ่นหรือหน้าตาล้วนงดงามเป็นอันดับหนึ่ง เพียงแต่พอสองคนนี้เดินถึงด้านหน้าลู่เซิงกับอวินว่านเฟยกลับคุกเข่าลงก่อนจะหมุนตัวหันหลังให้ทั้งสอง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ